สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมินนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ เราเปิดทำการทั้งหมด 4 สาขานะคะ มีทับค้อพิจิตรบึงนาราง และก็พิษณุโลกนั่นเองนะคะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรถนะคะ สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิ้นหน่อยนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นจะพาพี่ๆนะคะ มาชมกับรถนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้านั่นเองนะคะ เป็นโตโยต้าอัลติสนั่นเองนะคะ ปี 2018 เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,600 นะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะกำลังหารถสเปคแบบนี้อยู่นะคะ แนะนำมาดูในคลิปนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็น โตโยต้าอัลติสนะคะ เป็นโฉมใหม่นะคะ ปี 2018 นะคะ มาในออปชันของตัว E นั่นเองนะคะ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ สามารถใส่เสริมไปได้เลยนะคะ เราทำการเปลี่ยนให้ได้นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นล้อเดิมนะคะ ที่ออกจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ยางใหม่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่อยากได้แม็กนะคะ แต่งซิ่งนะคะ สามารถคุยกันได้เลยนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ มารวยการยางของเรานะคะ มีการเปลี่ยนยางนะคะ เปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคะ สามารถตีเธอแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็คันนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะคะ เป็นออปชันของตัว E นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในกันดีกว่านะคะ ภายในคันนี้นะคะ จะเป็นสีครีมตัดดำนั่นเองนะคะ เป็นระบบ push start ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มี cruise control ที่พวงมาลัยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้วิทยุ FM MP3 นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัดกับดำนะคะสำหรับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถนะคะคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สามารถฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีภาษีพรบประกันภัยประเภทหนึ่งให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะโฉมด้านหลังนะคะ ก็จะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ก็สามารถดูกันได้เลยนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะคะ สามารถโทรหาเราได้นะคะ แล้วก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะคะ รถของเรามีให้เลือกมากกว่า 250 คันกันเลยทีเดียวนะคะ อยากดูรถคันไหนรีบเข้ามาจับมาจองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ว่าดูคันนี้แล้วยังไม่ถูกใจนะคะ สามารถทักเพจ Facebook เรามาได้นะคะ เรามีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ปี 2018 นะคะ เครื่อง 1,600 นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดเริ่มต้นสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะ อยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ถ้าคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดประวัติดีนะคะ 1 นะคะ โปรโมชั่นของเราจะมีนะคะ เหลือเงินทำทุนกลับบ้านถึง 100,000 บาทนะคะ 2 นะคะ ขับฟรีปลอดดอกเบี้ย 365 วันนะคะ 3 เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่2บาท79 สตางค์นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ประวัติดีแล้วเข้ามาหาเราเป็นทีแรกนะคะ รับโปรโมชั่นนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องมิ้นได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 310 4482 นะคะ ID Line ก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพจ Facebook มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ